มั่นใจใน Big Apple Car ครับว่า
ขอบคุณมากๆเลย
ต้องเป็นรถที่ดีและมีคุณภาพแน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
Yo, it's game time. The crowd's hype. Under the lights, where legends take flight.
สวัสดีครับวันนี้นะครับโชว์รูม Big Apple Car ของเรานะครับแล้วก็เอนะครับวันนี้ก็เตรียมส่งมอบรถให้กับคุณนิวนะครับเป็นรุ่น GLA นะครับ200นะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวอยากจะสอบถามคุณนิวว่าทำไมถึงไว้เนื้อเชื่อใจมาซื้อรถกับเราครับ
อย่างแรกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมเป็นเพื่อนกับเอนะครับก็มั่นใจในตัวเพื่อนอยู่แล้วนะครับว่าซื่อตรงแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมั่นใจใน Big Apple Car ครับว่า
ขอบคุณมากๆเลย
ต้องเป็นรถที่ดีและมีคุณภาพแน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วปกติก็คือคุณนิวจะซื้อรถป้ายแดงอย่างเดียวเลยเนาะ
ปกติซื้อแต่รถป้ายแดงครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ซื้อรถมือสองเนาะ
อ่าฮะ อ่า
ใช่ครั้งแรกครับ
แต่ว่ายิ่งต้องบอกว่าอย่างนี้เลยยิ่งเป็นแบบคุณนิวเนี่ยเป็นเพื่อนด้วยนะคะก็คือตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่ายิ่งเป็นเพื่อนเนี่ยเรายิ่งต้องคัดรถให้กับเพื่อนให้เพื่อนได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับก็
ครับผม
Yeah, right.
ตัวเองแล้วก็โชว์รูมนะครับก็คือมั่นใจในรถ GLA 200 คันนี้มากๆเลยนะครับวันนี้ก็เตรียมส่งมอบรถกัน
ขอบคุณมากครับเพื่อน
นะฮะ
ได้เลย
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยที่มาอุดหนุนเพื่อนกันนะฮะ
ได้ไว้อีก2-3 ปีมาเปลี่ยนครับ
ได้เลยครับ
ครับ
ก็ขอให้ธุรกิจนะครับของ คุณนิวเพื่อนนิวนะคะของเรารุ่งเรืองนะครับก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็มาอุดหนุนโชว์รูม
ครับเพื่อน
Big Apple Car ของเราอีกนะฮะ
ได้เลย ครับผม